สวัสดีครับผมโนชานนท์นะครับ วันนี้เรามาเรียนลายคอนสวรรค์พันลำซิ่งนะครับ อันนี้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับลายนี้นะครับ ก็เมื่อกี้นะครับเราเรียนการจับคอร์ดไปนะครับสำหรับคอร์ด C ต่อมาก็จะเข้าสู่ลายนะครับลายหมอลำนะครับ มาดูโน้ตกันก่อนนะครับ เขียนว่าลำซิ่งนะ ลาลาลาซอมีลา ใครรู้จักลายก็คือ ลายสังสินชัยนะครับ ก็จะมาประยุกต์ใส่ตรงนี้ด้วยนะครับ ลาลาซอมีลาลาซอมีลาลาซอมีเรมี คุ้นหูนะครับ ลาลาซอมีลาลาซอมีลาลาซอมีเรมีสำหรับลายสังสินชัยนะครับ อ่าแล้วต่อนะครับเล่นสองรอบนะครับ ลาซอมีลาลาซอมีเรมี อย่าลืมนะครับโน้ตมีนะครับดีดขึ้น อ่าเป็นลักษณะนี้ ทบทวนใหม่นะ อ่าเล่นสองรอบ ต่อมาก็จะเป็น ซอมีซอมีซอลลาโดลาโดโดเรมีซอมีซอมีซอลลาโดลาโดโดเรมี ต่อมานะครับเป็นห้องแปดสิบเจ็ด โดโดเรมีลาซอมีโดเรมี เล อาจจะมีซอนผ่านตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ไม่บังคับแต่ในโน้ตไม่มี อย่างนี้ก็ได้เลโดลาเลเลโดลาซอนลา เลโดลาเลเลโดลาซอนลาสองรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เสร็จค่อยมาต่อกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมลองทบทวนนะครับใส่จังหวะให้ดูเนาะ จับคอร์ด ตัวนี้นะครับ ก็เป็นไงบ้างครับ
ขอสับ
ตามทันไหม นะครับสำหรับลายคอนสวรรค์พันลำซิ่งนะครับ เดินทางมาถึงครึ่งทางนะครับอันนี้จะเข้าโหมดสู่ ลำซิ่งแล้วนะครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นคลิปที่ สิบเอ็ด นะครับสำหรับ ตอนที่ สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ